สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องเรานะคะ NoonJuu Together กลับมาอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะเราจะไปเที่ยวต่างประเทศกันอีกแล้วค่ะ แต่ก่อนที่จะไปนะคะ เราจะมาแวะพักที่ Lounge ของ Miracle Lounge กันก่อนค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างในนะคะ ว่ามันเป็นยังไงบ้าง พอดีว่า Lounge เนี้ยค่ะ มันใกล้กับ gate ที่เราจะขึ้นนะคะ คือ gate ดี หก เนาะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างในนะคะ ว่ามันน่าเข้าไหมน่านั่งไหมอาหารอร่อยหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวรอคุณผู้ชายแป๊บหนึ่งนะคะ นี่ค่ะเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันนะคะ เล้าของที่นี่ก็ค่อนข้างกว้างขวางเลยค่ะ มีทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวานะคะ ดูสะอาดสะอ้านแล้วก็โถงใหญ่มากๆเลย ฝั่งซ้ายนี่นะคะ ก็จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นที่นั่งค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะ ส่วนฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นโซนอาหารเนาะ แล้วก็มีที่นั่งเยอะเหมือนกันค่ะ นี่อันนี้เป็นโซนฝั่งซ้ายนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นโซฟาแล้วก็มีพวกบาร์เครื่องดื่มนะคะ จะไม่ค่อยมีอาหารโชว์เนาะ แต่ว่าเดี๋ยวอาหารนะคะ จะไปโชว์อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ใครอยากนั่งตรงไหนก็คือเลือกนั่งได้เลยค่ะ คือมันกว้างมากๆเลยค่ะ แล้วก็สะอาดสะอ้านมากๆเลย เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะ นี่ก็จะเป็นโซนอาหารค่ะ เข้าไปก็จะมีแบบตั้งแต่เครื่องกดกาแฟ ชากาแฟพวกนี้ค่ะ แล้วก็พวกซีเรียลหรือว่าพวกเป็นอาหารไทย เป็นข้าว เป็นกับพวกนี้ค่ะ นี่จะเป็นผัดผัก มีแกงเขียวหวานพะแนงพวกนี้ค่ะ หรือว่าถ้าเป็นต่างชาติไม่ชอบอาหารไทย หรือว่าไม่สะดวกอาหารไทย เขาก็จะมีแบบพวกเป็นพวกอาหารฝรั่งเช่นสปาเกตตี้หรือว่าซุปมันฝรั่งเนี่ยค่ะ ก็มีนะคะ เขาก็จะมีทางเลือกให้อยู่ค่ะ เราก็มาเปิดดูแล้วก็มีพวกขนมปังครัวซอง คือตรงนี้หอมมากๆเลยค่ะ เราก็แอบชิมมาชิ้นสองชิ้นนะคะ ป๊อปคงป๊อปคอร์นสลัด ใครอยากทานเบาๆก็มาทานสลัดตรงนี้ได้ค่ะ แต่ว่าที่เนี่ยเราไปดูรีวิวมานะคะ เขาบอกว่าขึ้นชื่อเรื่องของอันนี้ค่ะ ข้าวมันไก่ เดี๋ยวเราจะมาสั่งชิมกันนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินดูรอบๆก่อนค่ะว่ามีอะไรอีกนะคะ โซนนี้ก็เป็นโซนขนมหวาน แซนด์วิช พวกนี้ค่ะ หอมมากค่ะ โซนนี้ หอมมากๆเลย แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูบาร์เครื่องดื่มนะคะ ตรงนี้ก็เป็นผลไม้ อันนี้ก็เป็นตู้แช่เครื่องดื่มค่ะ มีทั้งน้ำเปล่า น้ำอัดลม น้ำผลไม้ หรือว่าเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์นะคะ ก็คือพร้อมสับ นี่มีไอศครีมด้วยค่ะ คือเต็มตู้เลยค่ะ ใครจะกินอะไรก็คือจัดการตัวเองได้เลยนะคะ นั่งที่นี่ได้แบบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนาะ เพราะว่าเล้าของที่เนี่ยค่ะ เขาเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ เราก็เลยมาแวะทานตรงนี้นี่ค่ะ สิ่งที่เราได้วันนี้ก็คือข้าวมันไก่แล้วก็เกี๊ยวน้ำค่ะ ก็ทานพอกรุบกริบนะคะ เพราะว่าเรามาเนี่ยเรายังไม่ได้ทานข้าวเย็นมาเนาะ เรามาถึงนี่ประมาณสี่ทุ่มกว่าเกือบห้าทุ่มค่ะ เพราะว่าไฟล์บินเราประมาณตีสองกว่านะคะ เราก็เลยนั่งรอตรงนี้ซึ่งเราตรงนี้ค่ะ ดีมากเลย มันตรงข้ามกับเกตที่เราจะบินพอดีนะคะ เกต ดี หก ก็เลยอยู่ในนี้ได้สบายเลย ก็รู้สึกว่าไม่ต้องไปหาที่รอที่อื่นก็เลยรอในนี้ แล้วก็มีที่ชาร์จแบตด้วย ทานอาหารไป แล้วก็นั่งเล่นโทรศัพท์ไปได้สบายๆ ไม่ต้องกลัวแบตหมดค่ะ ข้าวมันไก่นี่ก็อร่อยจริงค่ะ แล้วก็เกี๊ยวน้ำก็อร่อยด้วยนะคะ ก็โอเคเลยค่ะ ก็รู้สึกว่าสะอาดสะอ้านกว้างขวาง แล้วก็พนักงานก็เป็นกันเองค่ะ เขาก็จะคอยดูแลความสะอาดตลอดเนาะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ